เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ อยู่ในพวกเกม Minecraft นะครับผมมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะผมกับเกมนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านต่อเลยนะผมครั้งนี้เราผมคิดว่าน่าจะเป็นชั้นสองนะที่ผมจะต้องสร้างนะครับผม เอาละมาเริ่มกันเลย อันดับแรกผมคิดว่าเราต้อง เอ่อขึ้น หลังคาขึ้นไป ผมไม่แน่ใจว่าบ้านจะใหญ่แค่ไหนนะฮะเดี๋ยวผมต้องลองขึ้นเสาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อืมต้องใช้บล็อกอันเดิมเลยนะครับอ่าอันนี้เนาะ อ่าแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ สามเท่ากับว่ามี อย่างนี้ไปเนาะ อย่างนี้จะดีไหมประมาณเนี้ย มันแต่มันเตี้ยไปเนาะ แต่อย่างนี้มันสูงไปปะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วกันเนาะ อ่ะประมาณนี้เอ้แต่ว่าต้องมุมหลังคาด้วยต้องเพิ่มต้องเพิ่มขึ้นไปจากชั้นหนึ่งอะ เพราะว่ามันเอาไว้มุมหลังคาอีกอะไรอย่างนี้ มาประมาณนี้แล้วกันนะผมขอนับแป๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับผมโอเค อ่าเดี๋ยวขึ้นในนี้ไปก่อน ปึ๊บปึ๊บอืม แบบนี้ อืมตรงไหนอีกตรงนี้ก่อน อ่าประมาณนี้แล้วกัน เท่ากันไปเนี่ยหรืออันนี้มันสูงกว่าเนี่ยน่าจะสูงกว่า มาเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคตรงนี้อีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่า ค่อยๆทำไป เดี๋ยวผมขอดูรูปแบบสักนิดนึงนะฮะก็คือเราจะทำไงดีนะ ปกติตรงเนี้ยมันจะมีในรูปแบบผมก็คือมีทางขึ้นแล้วจะเลี้ยวไปตัดลงไปทางลง นะครับแต่ผมคิดว่า อ่าทางลงก็คือจะลงมาตรงนี้นะฮะ ผมคิดว่างั้นผม อ่าใช้ทางเดียวเลยแล้วกันนะผมก็คือขึ้นลงใช้ทางเดียวเลย <laughs> น่าจะดีกว่า อันดับแรกเดี๋ยวเรามาวางห้องก่อนดีกว่าก็น่าจะประมาณไหนนะ ผมจะลองแบ่งนะครับก็คือเดี๋ยวผมขอนับห้องนอนก่อนแล้วกันอันนี้คือห้องนอนแล้วครับผม อ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อาจจะลองนับห้องนอนห้องนอนก็น่าจะประมาณนี้ ผมจะลองก่อต่อขึ้นไปอ่าแล้วก็มาตรงนี้ ผมคิดว่าจะให้มันใหญ่ถึงไหนดี น่าจะครึ่งห้องเลยดีไหม อ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ ตรงปะ อ่าตรงอยู่มั้ง เพราะว่ามันต้องติดกันเลย อ่า ประมาณนี้ ปึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ ขอต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เอ้ย ไม่ได้ดิ เพราะว่าข้างบนเราใช้ อ่า ไม่เป็นไร ใช้อันนี้แหละนะครับ อืมอืมอันนี้ไปเลย ต่อไป ปึ๊บ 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 อ่า ได้แล้วรูปแบบนี้ แต่ก็ต้องมาดูกันในคลิปหน้านะผม สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นการวาดแบบชั้น ชั้นหนึ่งไว้ นี่น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ แต่ดูว่าห้องนอนมันใหญ่มาก ตรงนี้จะเป็นประตูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น นี่คือประตูนะครับ ประตูทางเข้า เนาะ ปึ๊บ อ่า นี่คือประตูทางเข้านะครับ มันอาจจะดูใหญ่ไปนะครับ อืม มันดูแบบอันนี้ไปเนาะ ผมว่า ผมคิดว่าเราต้องขยับเข้าไปอีกหน่อยนะครับ ให้มันดูแบบดีมากกว่านี้สักนิดนึง อืม ขยับเข้ามาตรงนี้ มันจะเข้ากันไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ มันรู้ รู้สึกว่ามันจะไม่เท่ากันนะฮะ อ่า ห้องน้ำมันจะเล็กไป อ่า ไม่เป็นไร ห้องน้ำก็ต้องประมาณนี้ก็ได้ อืม ขยับไปประมาณนี้ ปึ๊บ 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 โอเค ทีนี้มันก็เราจะวาง อุ๊ย หน้าต่างได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ขอขยับไปตรงนี้ใหม่ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ห้องนอนก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ ส่วนห้องน้ำก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อืม เราต้องต่อกำแพงจากตรงนี้นะครับ น่าจะแบบต่อขึ้นไปเลยตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ห้องน้ำน่าจะแบบ มาดูแล้วไม่น่าจะใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นทางเดินนะครับ โอเค มันจะดูแบบแคบไปหน่อยนะฮะ ห้องน้ำ ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะใหญ่อะไรมากนะผมห้องน้ำ แต่ว่ามันดูแบบไอ้นี่ไปเนอะ มันดูเหมือนว่าเป็นแค่สองล็อกเอง อ่า ไม่เป็นไร สมมติถ้าถ้าเดินแค่นี้มันก็ดูแบบไอ้นี่เนอะ ดูเหมือนจะตกอ่ะ เอ๊ะ เอาไงดี คิดแบบ พอไม่งั้นแล้วห้องนอนเราก็จะเป็นห้องที่เล็กมากนะครับ มันก็ไม่เล็กมากหรอก มันก็เข้ามานี่ก็ใหญ่ประตูเข้ามาตรงนี้คือแบบห้องกว้างมาก คือแบบกว้างเกิน ความจริงเราควรจะล่นให้มันดูแบบแคบมากกว่านี้เนี่ย เออ ขอคิดแบบ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวนะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะได้มั้ง นี่ ปึ๊บ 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 วางโครงแป๊บ ปึ๊บ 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 นี่คือประตูห้องน้ำ อ่า มันจะดูแบบนี้หน่อยนะ ก็รูปทรงก็จะประมาณนี้ เยี่ยม ปึ๊บ โอเค ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นห้องที่แบบไม่ใหญ่มาก แต่ว่าก็น่าจะแบบคล้ายๆด้านล่างนะครับ ต่อไปคือห้องอะไร อืม ผมคิดว่าตรงนี้คือห้องนอนห้องที่สอง แต่ว่าเราต้องทำเป็นประตู น่าจะเข้าทางนี้นะครับ ผมคิดว่าประมาณนั้น น่าจะเป็นห้องนอนห้องที่สองที่ผมคิดไว้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นห้องลูกๆ อันนี้คือห้องนอนที่สอง อะไรประมาณนี้ อารมณ์จะประมาณนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวนะ ก็ต้องวางกำแพงขึ้นไปอีกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ขอวางก่อน ปั๊บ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  พยายามที่จะสร้างให้เห็นภาพที่สุดนะฮะ พยายามสร้าง พยายามแบบว่าเร่งๆนิดหน่อย ให้ ให้ทุกคนได้ดูไวๆ โอเค ส่วนด้านในนี่ก็ วางไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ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  พยายามให้เห็นห้องนะผม พยายามที่แบบว่า ให้มันดูว่าเป็นห้องนะครับ ปึ๊บ ให้มันดูแบบด้านในเนาะ เดี๋ยวรอบด้านนอกเดี๋ยวผมมา ไอ้นี่เองนะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะ ด้านในตรงนี้ก็เดี๋ยว น่าจะมีการสร้างกำแพงขึ้นนะครับ เป็นกำแพงที่ น่าจะเท่ากับอันนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ วางแป๊บ ก็จะได้เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ นี่คือห้องที่แบบ อันนี้คือห้องนอน ห้องลูกๆที่ผมคิดไว้นะฮะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ให้มันดูแบบว่า ประมาณนี้ นะครับ แป๊บนึงนะ ขอวางให้มันเต็มแล้วกัน ปึ๊บ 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 โอ้โห นี่ผมวางอะไรครับเนี่ย อย่า อย่า อย่าว่าผมนะครับ บางทีผมแบบมือแบบไม่ค่อยแม่น ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นี่ประมาณนี้ อันนี้คือห้อง ห้องลูกๆ อันนี้คือห้องที่แบบว่าเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง คือห้องนอน น่าจะเป็นห้องรับแขก นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนของ อ่า เดี๋ยวนะ เราผมสร้างตรงนี้ น่าจะเป็นห้องนอน ที่จะเป็นห้องใหญ่นะครับ น่าจะเป็นห้องใหญ่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอสร้างตรงนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นอีกห้องหนึ่ง บอกเลยว่าห้องมันเยอะมากนะผม ข้างบนนี่คือเหมือนว่าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ห้องนอนนะครับ คือคุณเคยเห็นบ้านแบบสี่ห้องนอนไหม นี่แหละ ประมาณเนี้ย อ่า เดี๋ยวผมต้อง ไอ้เคลียร์พื้นที่สักหน่อย มันจะประมาณเนี้ย นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นทาง <laughs> เดินไปทางนี้แล้วก็เดินกลับมาทางนี้ ตรงนี้จะเป็นประตู เข้านะผมให้เหมือนกันอย่างนี้ อาจจะดูแบบว่ากระทัดรัดหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน มันกระทัดรัดจริงๆนะ ผมอยากจะสร้างให้มันแบบว่ากว้างกว่านี้ แต่ว่ามัน มันเป็นเกม Minecraft เนาะ ก็ต้องแบบกระทัดรัดไว้สักนิดนึง เออ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ประมาณเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมไม่มีทางเดิน ต้องหาทางเดิน อ๋อ นี่คือประตูจะเข้าฝั่งนี้ เออ เนี่ย ประตูมันจะเข้าฝั่งนี้ แต่ว่าเป็นห้องเล็กเลยนะผม ผมว่าน่าจะเป็น ผมอยากให้มันเป็นห้องนอน แต่ว่า ดูจาก เกมแล้ว ดูจากอะไรแล้วนะผม มัน มันควรจะเป็นห้อง ผมสามารถขยับได้นะ เอาจริง ผมลองขยับตรงนี้ไหม ให้มันเป็นอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ขยับออก อืม ขยับยังไงเนี่ย อ๋อ ให้เข้ามาตรงนี้ เออ ตรงนี้ก็ตัดออก ให้มันดูได้พื้นที่กว้างสักนิดนึงเนาะ ห้องนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ พยายามแบบว่าทำอยู่นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะลองไล่อันดับให้ดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอ วางตรงนี้ก่อน ให้มันดูแบบเป็นห้องเต็มๆไปก่อน นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อืม ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่จากด้านล่างให้ดู สมมติเราขึ้นมาจากด้านล่างนะ ผมก็ขึ้นไปปุ๊บ ปกติอ่ะ ผมจะมีจะมันจะมีบันไดลงมาตรงนี้ไง แต่ว่าผมสร้างบ้านหลังเนี้ย เล็กเกินไปแล้วผมคิดว่า มันสร้างแบบกระทัดรัดไปนิดนึงนะผม ของจริงอ่ะมันจะดูใหญ่กว่านี้นะครับ อ่ะเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บ อ่า อันนี้คือห้องน้ำนะครับ เพื่อนๆ ผมลืม สร้างกำแพงนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  อ่ะ ขึ้นมานี่คือ เดินมาปุ๊บ ตรงนี้คือเป็นห้องนอนนะผม แต่ว่าเป็นห้องนอนที่ว่าห้องนอนเล็กละกันนะครับ เป็นห้องนอนเล็กไว้ห้อง ห้องรับแขกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะผม นะครับ ประมาณนี้ แล้วเดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้ก็เป็นห้อง อ่า เด็กๆห้องกับลูกๆของผมนะประมาณนี้เนาะ หรือไม่ก็เป็นห้องที่ อ่า เอาไว้รับแขกแล้วก็เก็บเสื้อผ้าประมาณนั้น ส่วนห้องนี้ก็อาจจะเป็นห้องแบบเอาไว้ ให้ลูกๆได้อยู่กัน ก็ประมาณนั้นนะ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องใหญ่ที่เป็นห้องนอนผมนะครับ กับภรรยาประมาณนั้น ก็จะอยู่กันที่นี่ แล้วก็ใช้ชีวิตกันที่นี่แบบเป็นห้องใหญ่เลยนะครับ เป็นห้องนอนหลักนะครับ ประมาณนี้ พูดแล้วเห็นภาพไหมก็น่าจะเห็นภาพกันนะครับผม ก็ประมาณนั้นเนาะ โอเค ตอนนี้บ้านผมก็เริ่มแบบได้แบบว่ารูปได้ร่างแล้ว แต่ว่ายังต้องสร้างอีกเยอะนะผม แล้วก็ต้องทำหลังคา ต้องทำอะไรอีก ตกแต่งจากด้านในอีกอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าเกม Minecraft มันก็จะมีของแต่งไม่มากมายอะไร แต่ว่าจะพยายามที่จะแต่งออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ